Guten Tag Guten Morgen สวัสดีค่ะ หมอกจางๆและควัน สวยไหมวันนี้หมอกลงเต็มเลยสำบายดี เดินทางเหมือนเดิมค่ะ แต่มื้อนี้หมอกปกคลุม แจ้งแล้วเด้ สององศาหนาวมากเลย มองไม่เห็นถนนหนทาง ร้อยเมตรเห็นอยู่ ร้อยเมตรร้อยห้าสิบเมตร แต่ว่าข้างทางปกคลุมด้วยหมอกแม่นบ่ ตรงไหนที่มีหญ้า หมอกก็หลายแน่ สวยนะเหมือนอยู่บนสวรรค์เลย เหมือนเฮาอยู่เทิงฟ้า มาลุ้นว่าเราจะไปทันงานหรือเปล่า ตอนนี้ก็ ตอนนี้เลยเวลา ไปเติมน้ำมันหัวตะมามันก็เลยช้าแหน่จักหน่อย มีทั้งหมอก มีทั้งแสงแดด ดอกซากุระบานแล้วนะคะ มื้ออื่นข้อยว่าสิไปถ่าย มันสิถ่ายได้บ่ เพราะว่ามันเป็นสถานที่ของโรงเรียน ขากลับก็หาวนอน ขาไปก็หาวนอน เอสเพรสโซ่ morning ไปแล้วหนึ่งจอก ค่อยไป ค่อยค่อยไป มีเวลาอยู่ประมาณสิบเอ็ดนาที โอ้ ตรงนี้หมอกหนามากเลย มอง มองบ่ค่อยเห็นปานใด แต่ว่าก็ ระยะร้อยเมตรก็เล็งไม่พลาด ร้อยเมตรก็ค่อยค่อยไปเอา หนามากเลยค่ะ มิดซัน ตก
Mystic.
มิสติก มิสซัน <laughs> ลางเทื่อข้อยก็เป็นคือเด็กน้อยนี่ล่ะ <laughs> เห็นหยังตื่นเต้นบ่ได้ ทำอะไรตื่นเต้นไม่ได้ หัวสมองมันก็จะไป ทั่วทีปทั่วแดน เห็นไหมสองข้างทางเลี้ยวบ่เห็นหยังเลย เห็นแต่นี่ล่ะ ถนนนี่ล่ะ เพราะว่ามันเป็นซีเมนต์มันเป็นยางบักตอย หมอกก็เลยบ่ค่อยมาปานใด หมอกมันไปอยู่นำยอดหญ้าพู้นน่ะ หว่างใดมีหญ้า หญ้าหลายหมอกก็หลายหว่างนั้น ความกดอากาศต่ำ เพราะว่า ยามเที่ยงเที่ยงมามันก็ อากาศ สิบสองสิบสี่องศาจั่งซี้นะ พอยามมื้อเช้ามันตอนนี้มันก็ลบศูนย์องศาเดี๋ยวนี้อยู่ในรถ อยู่ในรถก็เปิดฮีตเตอร์ เปิดแอร์ร้อน แต่ว่ามันก็ยังศูนย์องศาอยู่ แล้วข้างนอกล่ะมันสิเท่าใดเจ้าว่า เตรียมปลูกข้าวโพด มันสิปลูกได้บ่หนาวปานนี้ ปลูกได้ไหมข้าวโพด เดี๋ยวก็หนาวเดี๋ยวก็ร้อน มาตรงนี้หมอกหาย มันมีต้นไม้ น่าแปลก มันแปลก ว่าฝั่งนี้บ่มีหมอก แต่ว่าฝั่งนี้มีหมอก เพราะว่ามันเป็นทุ่งนา มันเป็นหญ้า น่ะ ตรงไหนที่มันเป็นทุ่งหญ้ามันจะมีหมอกเห็นไหม หมอกแล้วก็เป็นน้ำแข็งขาวจานพาน น้ำแข็งบนยอดหญ้า แม่คะนิ้ง สวยค่ะสวย เหมือนเราได้อยู่บนเครื่องบินเลย เทิงฟ้าคือกันเลย วันนี้ถนนโล่งไคแน่อยู่ดอก เหลืออีกเจ็ดนาที ไปทันงานข่อยบ่ อุตส่าห์เผื่อเวลาแล้วนะ เผื่อเวลาห้านาทีว่าจะไปเติมน้ำมัน ทันไม่ทัน อีกเจ็ดนาที เจ็ดนาที โอ้ย ไปไวๆนะตอนอีหลาคำแพง มันมีรถสิบล้ออยู่ข้างหน้าเราเบี่ยงทางออก ไปทางลัด ทางลัด แม่คะนิ้งค่ะแม่คะนิ้ง ขาวจานพัน น้ำแข็งบนยอดหญ้า ทางที่คุ้นเคยสมัยก่อน ทางลัดเขาเอิ้น โอ้ ทางแคบทางน้อย ดอกไม้กำลังบานเห็นไหม ต้นเล็กต้นน้อย ต้นเล็กแล้วก็ต้นน้อย บานสะพรั่งสวยงาม สวยนะคะ งามบ่ งามอีหลี โอ้ย มองไม่เห็นรถเลยเห็นไหม มองเห็นจางๆ หมอกจางๆและควัน อ่า เอาเหลืออีกห้านาที เนี่ยหนีจากรถสิบล้อคันนั้นก็มาพ้อสิบคันล้อคันนี้อีก ซากุระค่ะซากุระเห็นไหมมองไม่เห็นเลย ทางนี้เป็นป่าช้า ป่าช้าก็มีผีหลอก รถคันนี้ขวางทางตัวข่อยเห็นบ่เนี่ยยังแต่เหลือแค่ห้านาทีหนึ่งสิทันบ่ รถสิบล้อพ่วง ขอลงคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เจอกันที่ที่ทำงานเลย บายบาย โอเฮดเดซ วินอะไร ขอลงก่อนเด้อ บายบายแล้วกันเด้อ ใกล้ละ ลุ้นเหลืออีกห้านาที บายบาย Tot volgende keer Doei doei สำบายดี เจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้า ขอบคุณหลายๆค่ะ เบิ่งโฆษณาให้แหน่เด้อค่ะเด้อ กำลังเก็บเหรียญสลึงอยู่ค่ะ บายบาย